การ test เครื่อง พี เค เอ็น Metal Sheet โดยใช้กาว พี อาร์ หกสองเจ็ด และฉนวนของโปรแคร์ ซึ่งออกมาค่อนข้าง ไม่ได้ว่าค่อนข้างครับ เนียบมากสำหรับการติดฉนวนกับเครื่องรุ่นใหม่ ซึ่งเราใช้อุณหภูมิในขณะนี้ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แต่บวกลบไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮีตเตอร์จะทำงานรักษาความเสถียรจะมีเสียงสัญญาณเตือน ในเมื่อฮีตเตอร์ทำงาน ความถี่อยู่ที่ สิบสาม ซึ่งความถี่ในระดับนี้ก็จะอยู่ประมาณ หก เมตรต่อนาที ซึ่งจะสังเกตได้ว่าคนกรีดก็กรีดแทบไม่ทัน แต่จะช้าจะเร็วในการทำงานนั้นอยู่ที่การที่คนตัด ที่มีความชำนาญในการตัดแผ่น ถ้าเครื่องทำงานได้เร็วแต่คนตัดได้ช้างานก็จะออกไปช้า เรารับรองและรับประกันว่าเครื่องรุ่นนี้ได้ผล ซึ่งมีการส่งท่อฉนวนรุ่นใหม่ส่งท่อความร้อนรุ่นใหม่ เป็นการให้ ความร้อนที่เสถียรมาก ซึ่งความร้อนในอากาศในระหว่างในการลนกาวนั้นจะอยู่ประมาณ หกสิบห้า ถึง แปดสิบ องศา แต่เสถียรจริงๆคือ เจ็ดสิบ องศา จะอยู่ประมาณนี้